เรานั่งเรือ
นั่งเรือได้
วัยรุ่นจริงสิ เพราะว่าเขาน่าจะพูดสำเนียงไทยอะแล้วก็เข้าใจอยู่นะ
อืม
เดี๋ยวจะกินก็แบบนั้นใครโทรมาวะ
โทรมาอะไรกันเนี่ย ฮัลโหล จ้า ฮะ อยู่กรุงเทพ มันอยู่ฟากนู้นที่ฉันมา งั้นฉันมาเมื่อกลางวันอ่ะ
นี่มันบอกว่าถ้าเดินในนี้ แต่ว่ามันไม่แนะนำอ่ะ
อ้าว มันเปรี้ยวเหรอ มันไปตรงนู้นเหรอ
เขาบอกว่าให้เดิน เขาบอกว่าไปทางนี้เหรอ
เดี๋ยว อันนี้ให้ใคร
มาแล้ว ไปเดินตรงไหนอะ มีคนปกติ
อันเนี้ยดูดิ ฉันแต่งตัวสวย ได้ดีนแบบตะโกนจน อือฮึ
เราต้องไปตลาด
อ๋อ เออ ใช่ เออ ถึงแล้ว ไปแต่ละทีแต่ก็ คือ